สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกียร์ Revo หก Speed กันนะครับ ในรถ Vigo Prerunner สามพัน ตัวแรกนะครับ ครับ ในความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะใช้รอบเครื่องอยู่ สองพัน รอบนะฮะ ลักษณะนี้ อันนี้ผมมาทำการใส่เกียร์หกนะฮะ ครับผม ก็จะใช้รอบเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีประมาณนี้นะครับ ในความเร็ว หนึ่งร้อย ในส่วนนี้เองก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ในช่วงการเดินทางครับ ส่วนในในเกียร์หกนี้ก็ยังพอมีกำลังเครื่องที่จะเร่งเครื่องขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับผม ก็จะส่งผลให้การประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะในช่วงความเร็วการเดินทาง เสียงเครื่องจะไม่หึ่งก็จะไม่เหนื่อยนะครับ ในการเดินทางครับผม ครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ